โอ้ เดี๋ยวรดอะโวคาโดกัน จะได้ชุ่มฉ่ำนะ ฝนตกไม่แต่เข้าไม่ถึงนะ เพราะอยู่ใต้ร่มไม้ชายคานะ แต่วันนี้มาตัดออกละ แจ้งท่านชาวฝรั่งละ ท่านว่าโอเค โอเค no problem ตัดส่วนนี้ออกเด้อท่านชาวฝรั่ง ใบข่อยที่มันเงย เจ็ด ต้นไม้ที่กินได้จะได้ เปล่งได้ใส ได้ ไม่มี กิ่งบัง โอเค โอ้ ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น ก่อน พักก่อน ตอนบ่ายค่อยมาใหม่ พักยกก่อน กินข้าวกินปลาก่อน กินกาแฟก่อน กินกาแฟก่อน เพิ่งได้แก้วเดียวเมื่อเช้า โห ลิมิตเราต้อง 3 แก้วอัพนะต่อวัน ฮะ ลิมิตเราต้อง 3 แก้วอัพขึ้นต่อวันนะ ไม่ใช่แค่แก้วสองแก้วนะ มันต้อง 3 แก้วอัพ โห เยอะไม่เยอะ แต่มันต้องได้ลิมิตมัน เอาบัดดี้นะ มันต้องเป็นไปตามลิมิตของมัน โห หม้อแก้วมันบ่ได้ บ่ถึง ปริมาณ ปริมาตรเดิมมันนะ ปริมาตรเดิมมันต้อง 3 แก้วอัพนะ นี่เพิ่งได้แก้วเดียวอยู่ เมื่อเช้าย่าชงให้ ยังไม่ได้ที่มัน ได้ที่มันต้อง 3 แก้วอัพ ดีไม่ดีมีสี่อะ นึกได้อีกที โอ้ หกล้ำไปแล้วแก้วเอ้ยว่ะ เออ ไป กลับบ้านก่อน ชุ่มเย็นละ ช้าเอ้ย งวดนี้นะลูกเอ้ย อย่าให้มันไหลมันหาดไปไหนนะ คุณย่าคุณตายายก็ได้ ให้ได้ให้โดนให้ปัง ซื้อไว้แล้วชุดใหญ่ 30 ล้านก่อนนะ เออ สองตัวสามตัวก็เคยได้ แต่มันไม่ทำให้รวยว่ะลูกเอ้ย รวยให้ได้อลึกอลึก ก้อง ปฐพีอย่างเพิ่นเอาเลย 30 ล้านซื้อไว้แล้ว ได้ทำทานให้นะ เปิ้นลังแปลงวิหารนี่ท่าน อยากได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไหม จะทำทานให้เป็นล้านนู่นนะ ถ้าถูก 30 ล้าน ไม่ได้อู้เล่นนะ ไม่ได้หลับตาอู้นั่นนี่ เนี่ย ไม่ได้ฝันเลย ตะวันยังเปล่งแสงแรงนี่ อู้ตรงๆ เลยนะ เออ ชัดเจนนะ อยากได้ บุญบารมีอันยิ่งใหญ่ก็ให้ได้เลย 30 ล้านยูใส่เลย เออ ได้ 30 ล้านอย่างเปิ้นเนี่ย ทานนี่เป็นล้านเลยนะ คนละล้านละล้านยังได้เลย ใช่อู้เล่น ใช่โม้นะ นั่น นกเอี้ยงฮ้องปะเหลียงปะเหลียงไปนู่น ให้แต่เนาะ สาธุ วันนั้นเอ็งยังเปิดไฟใส่ข้าเลย <laughs> เออ ข้ารู้เอ็งอยู่นี่ เปิดใส่ข้าให้ข้ารู้